เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำสเปรย์ฆ่าเชื้อโควิด เชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัสต่างๆ จากวัสดุพื้นผิว หรือแม้กระทั่งมือของเราเอง เราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยมีอุปกรณ์ทั้งหมด มีนี่เลยพระเอกของเราคือ Dettol ต้องมีแบบที่เป็นมงกุฎตรงนี้ ถึงสามารถใช้กับผิวหนัง เราได้ สามารถอาบน้ำได้ ล้างมือได้ และ2ก็คือน้ำเปล่า ที่เราเตรียมไว้ คือน้ำสะอาด น้ำประปาก็ได้ ฟอกกี้ จะเป็นไซส์ไหนก็ได้ตามแต่ที่คุณจะจัดหาได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ syringe ทีนี้เราจะมาผสมเพื่อใช้ภายในบ้าน พ่นฉีดวัสดุต่างๆ พื้นผิวต่างๆ เช่นโต๊ะกินข้าว ของต่างๆ ที่เราหยิบจับ เราซื้อเข้าบ้านมา เราก็ใช้ตัวนี้พ่นฆ่าเชื้อ วิธีผสมก็คือง่ายๆ ให้จำไว้ว่า 100 ml น้ำเปล่า 100 ml ใช้ Dettol 3 ml ฉะนั้นเรามาดู syringe ตัวนี้ถ้าเต็มขวดฟอกกี้ ก็คือใช้ทั้งหมด 400 ml 400 ml คูณ 3 เข้าไปเลย Dettol เราใช้ทั้งหมด คูณ 4 เข้าไปเนาะ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 ฉะนั้นเราจะต้องใช้ มาถึงตรงนี้ 12 เรามาเริ่มกันเลย ง่ายๆ ดูดเลยค่ะ ดูดปึ๊บ 12 ให้ได้ 12 นะ 12 ไหมอีกนิดนึง นี่ 12 ml เห็นไหมชัดไหม นี่เราดูดเข้ามา 12 ml แล้วเราก็ใส่นี่เลย ผสม จะสังเกตว่า น้ำที่เราผสมเนี่ย จะมีความเข้มข้นขึ้น ชัดเจน แค่นี้เอง แล้วเราก็กรอกใส่ ฟอกกี้ที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ เราก็สามารถพ่น นำไปพ่นวัสดุ หรือแม้กระทั่งมือเราเองก็สามารถใช้ฆ่าเชื้อได้ พอดีไหม พอดีไหม โอ้ พอดี เกินนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็ปิด ทีนี้เราก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อประจำบ้าน นี่เลยสามารถใช้พ่นอย่างเช่น นี่ พ่นฆ่าเชื้อและเช็ด ใช้ผ้าสะอาดเช็ด ทีนี้โต๊ะบ้านที่บ้านเราก็จะสะอาดสดใสไร้ไวรัสโควิดนะจ๊ะ ง่ายๆลองทำกันดูนะ โอเค